สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่สามายืนอยู่ตรงตำแหน่งที่ตั้งของโรงแรม D WAN นะคะ อยู่บนถนนสุขุมวิทจังหวัดตราดนะคะ ก่อนเข้าตัวเมืองตราดนะคะ โรงแรม D WAN เนี่ยเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ แต่ตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ สิ่งที่ได้นำมาตกแต่งนั้นจะเป็นเอ่ออะไรที่เกี่ยวข้องเป็นภาพ เป็นล้อของจักรยานเป็นจักรยาน เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเอ่อเอ่อนิยมนะคะที่จะปั่นจักรยานนะคะค่ะตรงนั้นก็เลยนำสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยนำมาตกแต่งนะคะ ตกแต่งร้านตกแต่งตกแต่งโรงแรม ตกแต่งในส่วนของร้านกาแฟตรงตำแหน่งที่ดิฉันยืนตรงนี้นะคะค่ะ D WAN เป็นโรงแรมที่มีคุณภาพนะคะโรงแรมไม่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าตกแต่งได้สวยงามและที่พักสะอาดนะคะ พร้อมมีร้านกาแฟเอาไว้ให้ท่านเอาไว้บริการท่านนะคะรสกับรสชาติของกาแฟก็ดีมากเลยนะคะ พร้อมด้วยของขบเคี้ยวเอ่อเอ่อหลากหลายเหมือนกันนะคะ ของขบเคี้ยวง่ายๆที่สามารถเอ่อนำมาทานร่วมกับกาแฟได้นะคะ ตรงนี้นะคะ D WAN ราคาห้องพักห้องเดี่ยวนะคะ ห้องเตียงเดี่ยวเนี่ยราคาที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นเตียงคู่ก็หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะนะคะ ท่านสามารถติดต่อมายังเพจของโรงแรม D WAN นะคะ D W A N ค่ะนะคะ คือตรงนี้เอ่อเป็นที่พักที่เดินทางไปมาสะดวกมาก ท่านจะเข้าในเมือง ท่านจะไปตำแหน่งตรงใดในที่ในอำเภอเมืองเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะอยู่ติดถนนเมนถนนหลักคือถนนสุขุมวิทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านไปชมห้องเอ่อตัวอย่างสักหนึ่งห้องนะคะ สิบสี่ห้องนอนเนี่ยนะคะ ก็คือที่พักนะคะ การตกแต่งในห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยทั้งสิบสี่ห้องเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะคะ ตกแต่งคนละแบบหมดเลยนะคะค่ะ ตกแต่งอย่างดีนะคะ ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องซึ่งอยู่ชั้นล่างติดกับร้านกาแฟนะคะ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ด้านนอกนะคะค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนของห้องน้ำค่ะนะคะดิฉันไม่ได้เปิดไฟนะคะ ถ้าเปิดไฟก็จะสวยขึ้นนะคะ ก็ช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะค่ะและท่านจะมองเห็นโดยกว้างนะคะ โดยรอบว่าที่พักนี่ ดูกว้างขวางนะคะ ค่ะ อันนี้ในโซนของในส่วนของร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟก็อันนี้มองกลับไปด้านนอกนะคะ ค่ะ โรงแรม D WAN นะคะท่านผู้ชม นะคะ อันนี้ในส่วนของร้านกาแฟค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเมนูซึ่ง มีไว้บริการได้หลากหลายนะคะ มีขนมปัง มีปีกไก่จ้ออะไรต่างๆนะคะ นักเก็ตนะคะเอ่อโกโก้ กาแฟนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำไว้บริการด้านล่างนะคะ อันนี้โต๊ะมุมด้านในที่บอกถึงความสงบนะคะ นั่งเงียบๆ นั่งทำงานได้นะคะเนี่ยค่ะ ส่วนต่างๆที่นำมาตกแต่งร้านจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรยานนะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวกับจักรยานนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นข้างบนนะคะ บันไดทางขึ้นข้างบนค่ะ ก็ตกแต่งด้วยล้อจักรยานต่างๆนะคะ ส่วนมากจะตกแต่งเอ่อเล่าเกี่ยวกับจักรยานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ส่วนข้างบนนะคะ ส่วนข้างบนนู้นนะคะ ก็ทั้งหมดมีสี่ชั้น สิบสี่ห้องนอน แต่ละชั้นก็จะมีสี่ห้องนอนเท่านั้นนะคะ ค่ะ วันนี้พี่สาขอแนะนำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ